ดีค่ะ เราจะไปหาเห็ดกันนะคะ ริมครีบริง เห็ดนี้ก็อร่อย สะอาดด้วย แต่วันนี้ลินไม่เอา เห็ดเยอะ นี่กำลังออก ดอกตุมๆเลย นี่ <laughs> ลินจะไปดูคันตาแลน ไปต่อค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆ เห็ดเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิ เยอะแยะเลย ได้อีกหนึ่งดอกแล้ว แอปซบ ลืมมาถุงมือมาอีกแล้ว สวยค่ะ แอปซบดอกมันจะเล็กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี มีรังผึ้งสีเหลืองๆอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเอ่อเห็ดผึ้งเลยค่ะ ฝาบนนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลไหม้เหมือนขนมปังไหม้ๆอ่ะ แต่ว่าดอกมันก็จะไม่ใหญ่ มันก็จะมีขนาดเนี้ย แอปซบ ถ้าสเตียนซบเห็ดผึ้งก็จะดอกใหญ่ ไปต่อค่ะ เห็ดที่นี่เยอะ อยากให้เพื่อนๆมาเก็บนะคะ เพื่อนๆบางคนก็บอกว่า อยากมาเก็บด้วย แต่พอถามแล้วเราห่างกันตั้งสองร้อยกิโล ก็เลยไกลเกิน ที่จะมาเจอกัน Delicious โอ้ย ริมคลิปริง อร่อยอ่ะเอาดีไหมเนี่ยว่าจะไม่เอาเมื่อกี้ก็เจอตั้งหลายดอกอุตส่าห์ไม่เอาแต่มันอร่อยนะคะ ไม่เอาดีกว่า มันจะกินเหมือนเห็ด เห็ดอะไรนะมันจะ หนึบหนึบนิ่มๆอร่อยดี เหมือนเห็ด นางลมก็ไม่ใช่ จะเหมือนเห็ด น่าจะประมาณเหมือนเห็ดโคนอะ <laughs> ริมคลิปนี้แล้วลินจะเล่นทำไมเนี่ยไม่เอาก็ เอาไว้คนอื่นเผื่อคนอื่นเขามาเก็บแต่ป่านนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเก็บ มีแต่ลินเดินทุกวัน เห็ดออกทุกวันค่ะ ลินไม่เก็บก็เยอะแยะเห็นไหมคะ ไปต่อค่ะ ลินจะมาดูแคนตาแลนค่ะที่วันนั้น ลินกบไว้ไม่รู้ใครมาเก็บไปหมดหรือยัง จะดูสิ ว่ามันจะยังอยู่ไหม มันยังอยู่ค่ะแต่ดอกก็ไม่ใหญ่มากเพราะเพิ่งจะวันสองวันเอง ก็เก็บดีกว่าเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคนอื่นจะมาเก็บไปซะ ดอกเล็กก็อร่อย สดดีค่ะ แต่ว่าดอกเล็กเดี๋ยวก็จะกบไปก่อน ถ้ามันเล็กมากๆ อันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน พอดีคำค่ะ แคนตาแลนนะคะอันนี้ บางคนเขาก็เรียกเห็ดมันปูค่ะ แต่ลินก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็ดมันปู ไม่เคยได้ยิน อืม อันนี้เดี๋ยวเราก็จะกบไว้ก่อน นี่ก็มี ก็ได้เยอะนะคะ อ่อนๆกำลังกรอบดีค่ะอย่างเงี้ย กำลังแบบหนึบๆ แต่เห็ด เห็ดแคนตาเลตมันยังใหญ่กว่านี้ได้อีกเยอะนะคะ นี่ดินกบไว้ อีกที่นึงที่กบไว้ริมถนนก็ มีคนเดินมาเก็บไปละ แต่แบบกบไว้ไม่มิด มีอีก อ่ะอันนี้เล็กอยู่เลย อืม นี่กบไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอานี่กบ เหมือนเดิมค่ะ <laughs> กบกบไว้จนลืมค่ะ นี่ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ มันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง เนี่ยค่ะเยอะแยะเลย เก็บไว้ กบไว้ค่ะ กบไว้ กบไปแล้ว เดี๋ยวไปดูดิตรงอื่นมีไหม ตรงนี้ก็เยอะ แต่ว่าดอกยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะกบไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวหามอสมากบก่อน กบไว้นะคะ ใครมาเดินเหยียบนี่ <laughs> แคนตาเลนก็ได้มาแค่นี้ ก็ยังดีค่ะ แล้วก็ได้ แอปซอฟมาดอกหนึ่ง ก็เดินกลับ ไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดอกเบลอเลย อู้อู้ อุ้ย มือไปโดนโทรศัพท์โทษทีค่ะ ตัดดีกว่า เอามีดมาก็ไม่ใช้ ดอกยังแข็งเลยค่ะ ก็รวมๆกันไป ตอนแรกอยากจะได้ แคนตาเลนอย่างเดียวคิดว่ามันจะใหญ่แล้วมันก็ไม่ใหญ่นะคะ ได้มาแค่นี้ เอาไปรวมๆกันค่ะ เห็ดนี้เยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบสองทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆยังสว่างอยู่เลย แต่ว่ามันแรงมันเริ่มมาแล้ว ริมครีบลิง วันนี้ไม่อยากเอาค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าพอแมลงมันเริ่มเยอะลินไม่อยากเดินแล้ว มันกัดเจ็บค่ะ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะเพื่อนๆ มาเจอ <laughs> คายุหันค่ะ ดอกเบลเลอร์เลยค่ะเพื่อนๆ จะบอกเพื่อนๆว่าบายบายแล้วค่ะ ก็ดันมาเจอคายุหันค่ะ ดอกเบลเลอร์เลยค่ะ ดูค่ะ อ้วนเชียว เดี๋ยวลินจะตัด เฮ้ยเฮ้ย ตัด สวยงามค่ะ อ้วนมาก โอเคค่ะ คราวนี้ไปจริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆ